Makes me feel like I can't live without you, and it takes me all the way. I want you to stay. Stay. But I think I'm done trip tripping, I'm trip tripping, I've been tripping, that's how I control. Babe, you get me like oh, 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 oh. Don't you stop loving me, don't quit loving me, just stop loving me. And I run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปรีวิวคอนซีลเลอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นคอนซีลเลอร์ที่ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยและได้ยินมาบ้างแหละเพราะว่าเฮ้ยเป็นคอนซีลเลอร์ที่มาแรงมากในโซเชียลมีเดียมีคนพูดถึงเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวฟ้าเองยังอยากได้และอยากลองเลยนะคะ ทุกคนและวันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว วันนี้ฟ้าจะมารีวิวคอนซีลเลอร์น้องคนใหม่จาก Fenty Beauty นั่นเองนะคะ ก็คือน้องคนนี้นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าเขาออกมาทั้งหมด ห้าสิบ เฉดสีด้วยกันเลยนะคะฟ้าเชื่อว่าต้องมีสีสำหรับทุกคนแน่นอนเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ทุกคนก็คือมีฟองน้ำควบคู่มาด้วยนะคะ มีแปรง blend คอนซีลเลอร์อันใหม่ของเขาแล้วก็มีแป้งฝุ่นด้วยนั่นเอง ซึ่งฟ้าไปซื้อแป้งฝุ่นมาด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่สำหรับแปรงฟองน้ำแล้วก็คอนซีลเลอร์เนี่ยก็ทาง Fenty Beauty ส่งมาให้ฟ้านะคะฟ้าก็ต้องขอขอบคุณ Fenty Beauty มากๆเลยนะคะ ที่คอยส่ง พี อาร์ มาให้ฟ้ามาโดยตลอดเลยนะคะฟ้าก็มีทั้งหมด ห้า เฉดสีด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ฟ้าทั้งหมด สี่ เฉดสีฟ้าไปซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งสีนะคะ ทุกคนเพราะฟ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นสีที่เข้ากับฟ้าที่สุดนั่นเองนะคะ ประมาณนี้วันนี้รีวิวครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงฟองน้ำแป้งคอนซีลเลอร์รีวิวทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเนาะนั่นเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะเขาบอกว่า instant photo soft coverage for all long wear light as air and crease proof นะ basically นะคะทุกคนสรุปก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่บางเบาแต่ปกปิดขั้นสุดนะคะ และที่สำคัญไม่ตกร่องด้วยนะ ซึ่งเรื่องตกร่องเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีคอนซีลเลอร์อันไหนบนโลกใบนี้ที่ไม่ตกร่องใส่ตาฟ้าเลยนะคะ ทุกคนก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เออเขาบอกว่า light as air นะคะ ก็คือเบาเหมือนอากาศก็คือไม่รู้สึกว่าทาอะไรเลยนะนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ทุกคนก็เหมือนรองพื้นของเขาเลย แต่ว่าเป็นไซส์มินิก็เหมือนรองพื้นไซส์มินินั่นเองนะถ้าถ้าเทียบกับไซส์ original นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ถือว่าได้ product เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะสวอชให้ดูเลยนะคะ อันนี้เบอร์ สองร้อย นี่ประมาณนี้ก็มีความขาวอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนสีนี้ขาวเลยนะ ลองโอ้โห โอ้ เนื้อแน่นมากทุกคน Damn that's แน่น สองสามศูนย์ นะคะ สีนี้ฟ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นสีที่พอดีสำหรับวันไหนที่ฟ้าแต่งหน้าหนักๆ แน่นๆ ปังๆนึกออกไหมน่าจะเป็นสีไฮไลท์ใต้ตาที่พอดีเลย สองสามห้า นะคะ ทุกคนเป็นสีที่ฟ้าเลือกด้วยตัวเองเลยเพราะฟ้ารู้สึกว่าสีนี้น่าจะเข้ากับฟ้าพอดีที่สุดนะคะ ซึ่งพอ swatch แล้วก็ดูดีเลยนะคะ น่าจะเข้ากับผิวฟ้าได้โอเคที่สุด สองเจ็ดศูนย์ อู้สีนี้เป็นโทนพีชเลยนะคะ ทุกคนเหมาะกับการ correct ใต้ตานะคะ correct รอยดำต่างๆ เนาะ สองแปดศูนย์ งงว่าทำไม สองแปดศูนย์ สว่างกว่า สองสามห้า นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลงเป็นเบอร์ สองสามห้า นะคะ ทุกคนเป็นสีที่เข้ากับฟ้าพอดีที่สุดแหละนะคะ ทุกคนดูใต้ตาฟ้าคล้ำมากๆเลยนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ฟ้าจะไม่ลงรองพื้นนะคะ จะแต่งหน้าใช้แค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียว ไม่รู้ว่าควรลงเยอะขนาดไหนนะคะ ก็จะลงประมาณนี้แล้วกัน เป็นแบบปริมาณที่ลงเป็นประจำ First impression ก็คือชอบพู่กันนะคะ รู้สึกว่าพู่กันมันใหญ่ดีอะเออ แล้วมัน flexible ดีนะคะ มันไม่ได้แข็งอะ ลงในช่วงบริเวณที่ต้องการไฮไลท์แล้วก็ต้องการปกปิดความคล้ำต่างๆ ก็จะประมาณนี้เกือบทั้งหน้าแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> ครั้งนี้ Fenty ออกแปรงมาด้วยนะคะสำหรับการเกลี่ยคอนซีลเลอร์โดยเฉพาะแล้วก็ออกฟองน้ำมาด้วย ซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยมีฟองน้ำสองอันด้วยกันเลยนะคะ ก็สำหรับช่วงบริเวณนี้นะคะ ก็จะใช้แปรงเกลี่ยเลยเนาะเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงปกติฟ้าไม่สามารถใช้แปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้เลยเพราะว่าเป็นเส้นนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เฮ้ยทุกคนคอนซีลเลอร์เกลี่ยง่ายมากดูดิ เฮ้ยดูดิ It's so easy to blend out. เฮ้ย done เสร็จแล้ว What? สำหรับฟองน้ำเขาบอกว่า use damp for buildable coverage or dry for full coverage ก็คือถ้าอยากได้ความธรรมชาติก็ให้เอาฟองน้ำไปเปียกน้ำนะคะ ถ้าอยากได้ความแน่นก็ให้ใช้แบบแห้งเนาะ ซึ่งฟ้าเอาไปเปียกน้ำมาแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่ได้อยากให้ใต้ตามันหนักมากเนาะ โอ้ แน่นมาก แน่นมากแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก และที่สำคัญเมื่อกี้เนี่ยฟ้าไม่ได้ลงและเกลี่ยเลยคือฟ้าให้นางเซ็ตตัว ซึ่งถึงแม้ว่าคอนซีลเลอร์จะได้เซ็ตตัวที่ผิวแล้วเนี่ยมันไม่ได้แห้งและไม่ได้ทำให้เกลี่ยยากเลย เหมือนคอนซีลเลอร์เขาให้เวลาเรา relax นะคะทุกคนคือไม่ต้องรีบเกลี่ยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นคราบเลยนะคะ ชอบที่แบบนางปกปิดแต่ก็ยังมีความฉ่ำอ่ะมีความชุ่มชื้นไม่แห้งอ่ะดูไม่หนาด้วยทุกคนดูดิ นี่คือหน้าตาของแป้งฝุ่นนะคะ ทุกคน packaging ดีมากเลยนะคะ สวยมากมีความเก๋ก็สีที่ฟ้าใช้นะคะ ทุกคนคือสี banana เป็นสีที่ลงใต้ตาและพอดีเลยนะคะ ไม่สว่างเกินและไม่เข้มจนเกินไปจะเอาแป้งลงด้วยฟองน้ำแบบนี้เลยนะคะ กดไปเลยจ้าอุ้ย แป้งมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นคล้ายตัวเขาเรียกว่าอะไร primer ของเขาเลย เนื้อแป้งคือเกลี่ยง่ายมากๆเลยทุกคนแล้วก็ matte แบบ matte เลยนะ matte แบบ matte มากๆเลยนะคะสำหรับฟ้าที่ผิวหน้าแห้งอาจจะ matte ไปนิดนึงนะแต่ใครที่ผิวหน้ามันน่าจะชอบเลยนะคะแต่ว่าเฮ้ยทุกคนดูไฮไลท์ใต้ตาได้ดีแล้วก็ทำให้เงาหายไปหมดเลยนะคะแล้วก็เหมือนปกปิดเพิ่มนิดนึงด้วยซ้ำอ่ะเออ เฮ้ยแป้งดีอ่ะเอามาเซตใต้ตาแล้วดีอ่ะถ้ามันแห้งน้อยกว่านี้นิดนึงจะดีมาก ครั้งหน้าฟ้าอาจจะลงด้วยแปรงนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้มันไม่แห้งเกินไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราผิวแห้งนะคะลงแป้งแบบนี้นะมันมันดูกรอบ <laughs> ขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าฟ้ารู้สึกยังไงกับคอนซีลเลอร์และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ Be right back จ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าฟ้าเนี่ย Final Thoughts เป็นยังไงนะคะกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใช้ในวันนี้นะเริ่มกันที่คอนซีลเลอร์เลยแล้วกันนะคะทุกคน Pro Filter Concealer ของ Fenty Beauty นางเอกของเราในวันนี้เลยชอบนะคะทุกคนหนึ่งเต็มห้าฟ้าให้ห้าคะแนนเลยนะคะไม่มีข้อเสียเลยนะปกปิดขั้นสุดเป็น medium to full coverage เลยนะคะทุกคนบางเบาและเกลี่ยง่ายมากๆและเซ็ตตัวสวยมากเลยนะคะเนื้อไม่แห้งเนื้อมีความชุ่มชื้นมากเลยนะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ฟ้าเชื่อว่าปกปิดรอยแผลเป็นรอยสิวต่างๆได้นะคะแล้วก็ทาใต้ตาได้ด้วยนะก็เป็น two in one เลยนะคะถ้าอยากจะให้เทียบกับ Tarte Shape Tape นะคะว่าต่างกันยังไงเนาะลูกรักของฟ้านะคะที่อยู่ด้วยกันมานานเหลือเกินนะคะก็ความต่างนะคะเทียบเนื้อให้ดูแล้วกันนะคะอันนี้ของ Fenty Beauty อันนี้ของ Tarte Shape Tape ที่สังเกตได้เลยนะคะก็คือเนื้อ Fenty เนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำกว่าเนื้อของ Tarte นะคะก็เดี๋ยวจะ blend ออกด้วยนิ้วมือให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ของ Tarte เนื้อเขาจะปกปิดมากๆทุกคนเห็นได้เลยแต่ว่าเขาจะบางมากรู้สึกบางเบามากนะคะในส่วน Fenty Beauty เนื้อเขาจะเกลี่ยยากกว่านิดนึงและเนื้อเขาก็จะมีความหนากว่าหน่อยเนาะซึ่งส่วนตัวแล้วก็ยังรู้สึกว่า Tarte ปกปิดมากกว่านิดนึงแล้วก็ยังบางกว่านิดนึงนะคะแทบจะไม่ต่างเลยนะแต่ว่า Tarte Shape Tape เขาจะเนื้อบางกว่าเนื้อเขาจะเป็น liquid กว่านะคะแต่ Fenty เนื้อเขาจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวกว่านะคะถึงแม้ว่าความปกปิดเท่ากันเนี่ยเนื้อที่มีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบแบบนี้เนี่ยจะช่วยปกปิดรอยแผลเป็นได้ดีกว่าฉะนั้นใครที่ต้องการ two in one เนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้สามารถลงใต้ตาได้ด้วยแล้วก็ลงเขาเรียกว่าอะไรพวกรอยแผลเป็นได้ด้วยแต่ถ้าใครเน้นใต้ตานะคะอยากปกปิดใต้ตาก็แนะนำ Tarte Shape Tape ในส่วนของแป้งฝุ่นนะคะทุกคนหนึ่งเต็มห้าฟ้าให้ สามจุดห้า นะคะคะแนนที่หายไปก็คือหนึ่งรู้สึกว่ามันแห้งแล้วมัน matte ไปนิดนึงสำหรับผิวหน้าฟ้านะคะมันแห้งแล้ว matte ไปนิดนึงแต่อย่างที่บอกไปว่าวิธีการแก้นะคะทุกคนก็คือการเอา setting spray มาสเปรย์ทั่วใบหน้านะคะก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูมันรู้สึกแห้งน้อยลงนั่นเองเนาะก็เป็นเทคนิคเลยนะคะแต่ใครที่หน้ามันใช้เดี่ยวๆคือดีแล้วเพราะว่าเขา matte มากเลยนะคะและอีกอย่างนะคะที่ขัดใจนิดนึงก็คือเขาไม่ค่อยเบลอผิวหน้านะส่วนตัวแล้วเนี่ยฟ้าชอบแป้งที่เบลอผิวหน้าละมุนละมุนแต่ตัวนี้เขาไม่ได้เบลอขนาดนั้นนะคะก็เบลอนิดหน่อยแต่ว่า ไม่ได้แบบขนาดนั้นไม่ได้แบบว้าวเข้าใจความหมายป่ะไม่งั้นให้ ห้า คะแนนแล้วทุกคน ชอบสีตัวนี้มากทุกคนสีแป้งสี banana คือดีมากคือไฮไลท์ใต้ตาฟ้าได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ปกติแป้งฝุ่นแล้วเนี่ย เวลาเราเซ็ตใต้ตามันเนียนมันไม่ drop ก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ใต้ตาเราดู bright แต่ตัวนี้เนี่ยลงแล้วนะคะ ทุกคนไม่เป็นคราบเกลี่ยง่ายและที่สำคัญทำให้ใต้ตาดู bright ขึ้นด้วยคือชอบมาก ในส่วนของแปรงนะคะ ทุกคน หนึ่ง เต็ม ห้า ฟ้าให้ สามจุดห้า เหมือนกัน เพราะว่าคะแนนที่เสียไปไม่ใช่คุณภาพหรืออะไรเลยนะคะ ทุกคนแต่คือราคาฟ้ารู้สึกว่าราคามันแพงไปนิดนึงสำหรับพัสดุที่เขาให้มานะคะ มีความพลาสติกนะคะ ทุกคนแล้วขนตรงนี้ก็ไม่ใช่ขนขนแท้ด้วยอ่ะมันก็ราคาสูงไปนิดนึง แต่ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่ใช้น้องคือดีมากเลยนะคะ ทุกคนคือทำให้คอนซีลเลอร์ไม่เป็นเส้นเลย แล้วก็ทำให้เราเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ไวและเร็วมากเลยนะคะ น่าจะเป็นแปรง everyday สำหรับฟ้าที่แบบได้ใช้บ่อยแน่ๆสำหรับวันไหนที่แบบแต่งหน้าเร่งรีบอะไรอย่างนี้ก็ชอบแปรงตัวนี้มากเลยนะคะ Last but not least นะคะ ทุกคนก็คือฟองน้ำของเขาน้องคนนี้เลยนะคะหนึ่งเต็มห้าให้ ห้า เลยทุกคนไม่มีข้อเสียเลยนะคะหนึ่งเขาไม่ซึมผลิตภัณฑ์เยอะจนเกินไปคือเขาไม่ดูดผลิตภัณฑ์ทำให้เราเสียของเข้าใจความหมายปะและสองคือไซส์พอดีมือมากทุกคนคือมันจะมีฟองน้ำจิ๋วแบบนี้เยอะมากในตลาดแต่ว่าเฮ้ยมันเล็กเกินทำให้เราจับแล้ว control ยากมากอะแต่ตัวนี้คือไซส์เขาพอดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ใช้บ่อยแน่นอน I love ได้เลยค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ฟ้ามีความสุขกับการถ่ายทำมากคือแบบ happy และ feel good และ positive vibes มากทุกคนคือชอบทุกอย่างที่ใช้ในวันนี้เลยนะ ไม่มีไม่มีตัวไหนที่ไม่ชอบเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกไปเลยว่าของเขาดีมากเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้happy มากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังลังเลและกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาดีไม่เอาดีก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่กับฟ้ามาโดยตลอดแล้วคอย support แล้วก็ดูคลิปฟ้าทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you.